จ้า มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ จ้า มื้อนี้ก็สิมาต้มปลาค่อใหญ่จ้านี่ ลุงอีสานบ้านโนนลาวไปใส่เบ็ดมาจ้านี่ ต้มใส่ไข่มดแดงเด้อจ้านี่ ไข่มดแดง วันนี้ก็สิเอาเครื่องไปใส่จ้า เครื่องแกงนี่ล่ะ หม้อต้มไว้ก็น่าจะเดือดแล้วจ้า อันแรกก็ใส่เกลือเด้อจ้านี่ ขมิ้นกับกระเทียม พริกซอยจ้านี่ หั่น ข่ากับใบมะกรูดจ้า สิงไคจ้า นี่ก็รสดีจ้า นี่ก็ไข่มดแดงเด้อจ้านี่ ซื้อเข้ามาจ้า ไข่มดแดง ต้มให้มันเดือดก่อนจ้านี่ ให้เครื่องมันออกจักหน่อย จั่งสิเอาปลาใส่ ปลาค่อใหญ่จ้ะ ตัวหนึ่ง ปลาช่อน จ้ะ ต้มปลาก็สิสุกแล้วจ้า นี่ก็เริ่มเปื่อยแล้วจ้านี่ จ้ะ ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วจ้ะ ก่อนจ้ะ สิใส่ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ นี่ก็หอมเปรย์ด้วยจ้ะ นี่ก็ผักชีจีน ปลาค่อมื้อนี้ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ